หมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงโลกตาที่จะสร้างขึ้นมาให้เธอ ตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป แค่นั้น
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับน้องจิมด้วยครับ โอ้โหแคนเป็นไงล่ะเห็นไหม
เมื่อกี้มีท่าด้วย
มีท่าด้วย ตอนแรกนึกว่าดีดไห
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ต้องถามก่อนว่าเป็นท่าอะไรท่าอะไร
ไม่ใช่ หุ่นยนต์ไง
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์อ๋อทำไมถึงเลือกเมื่อกี้เลือกเพลงอะไรของพี่ดานะฮะชื่อเพลงอะไร
ภาพลวงตา
ภาพลวงตา
ภาพลวงตา ชอบพี่ดาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วป่ะลูก ใช่ศิลปินในดวงใจของเราคือ
พี่ดาเอ็นโดรฟิน
พี่ดาเอนโดฟิน
เอโดฟิน
แต่งตัวเองหรือว่ามีทีมงานช่วยจัดการในการแต่งตัวให้เราด้วย
แต่งตัวเอง
แต่งตัวเองด้วย โอ้โหเป็นไงล่ะครับลูกหลานชาวจังหวัดมหาสารคามนะฮะแต่งตัวเหมือนอยู่เมียงดงประเทศเกาหลีเลย
มีสไตล์ ใช่ครับ
นะครับผม
ไม่ที่นี่อากาศเย็นนี่ครับที่นี่อากาศเย็นก็ต้องแต่งตัวหน่อยแล้ววันนี้
ลักษณะมันอยู่ดงเมียงมากกว่า
อะไรนะ
ดงเมียงตรงหลักสี่ ไอ้บ้านนั่นดอนเมือง
แล้ววันนี้มาคนเดียวป่ะครับอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
12 ค่ะ
12
22นะครับมาคนเดียวด้วย
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยาย
มาคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนอ่ะคุณพ่ออยู่ไหนครับเอ้าโอ้โห
อ๋อ สวัสดีครับโอ้ย
ยาวเนี่ยครับโอ้ตายแล้ว
นี่คุณพ่อถือกล้องวิดีโอด้วย
ก็ถือกล้องวิดีโอด้วยคุณแม่จริงๆแล้วเพิ่มเขียนขอบตาให้ลูกหนากว่านี้อีกนิดก็ดีนะครับผมตอนนี้มันจางแล้วนะฮะ ตื่นเต้นเนาะโอเคขอให้โชคดีในผ่านเข้ารอบต่อไปครับอ่ะพักผ่อนเนาะ
โอเคสวัสดีครับ จ้า คนต่อไปเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ข้างหลังเวที
เห็นไหม
ครับผม
พี่แคนสองคนผ่านไปนี่มันไหม
มันมาก
เริ่มสนุกสนานขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะ
ครับผม ใช่ต้องบอกวันนี้นี่มีเยอะมากเยอะจริงๆนะ
ถูกต้องคนที่สามด้วยครับ
คนที่สามเห็นด้านหลังเวทีเมื่อกี้ครับโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วเลย
ตัวเล็กๆเลย
ตัวเล็กๆเลยครับแต่ว่าแต่งตัวเต็มมากๆใช่ครับ
เป็นเด็กนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆตัวแค่นี้นะฮะ
เฮ้ยพี่เล็กไปเล็กไป
เด็กนอนอยู่
เด็กนอนอยู่
เงียบทั้งงานเลยเห็นไหม
เรียกทั้งงานเลย
บางมุกมันก็ไม่ดีเราก็อย่าไปจำ
โอเคครับผมได้ฮะ
โอเค
โอเคครับผมน่าจะเห็นอยู่ข้างๆเวทีแล้วนะครับขอเสียงให้กับน้องอุ๋งอิงครับ
นี่ เต้นเลยลูก
นี่ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าใหม่ทับธานีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอุ๋งอิงหนูจะมาเต้นค่ะ
เต้นไม่ใช่ใหม่ด้วยค่ะ